เที่ยงครับ นี่เป็นปลากระพง
โอ้ ปลากระพง
เรียบร้อยเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยไก่หมูยออุบลครับ
อ๋อหมูยออุบลอ๋อ โอ้นี่ โอ้ แล้วน้องทำไมได้มาทำหน้าที่นี้อะทำกับข้าวเก่งเหรอ
ก็เป็นสายครับเป็นสายงานที่สมัครมาครับ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อก็แสดงว่าทำอาหารอร่อย
อร่อยมากครับ
อ๋อทำเก่ง <laughs> อร่อยมาก โอ้ย เหลืองกำลังน่ากินเลย
ครับ
หมูยออุบลนะอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ที่อยู่ในนี้ทั้งหมดจะเป็น ถ้าเป็นทหารเรือก็จะเรียกสหโภชน์ครับ ก็จะมีหน้าที่ทำกับข้าว
เหมือนสหโภชนาการอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ นี่ก็จะทำกับข้าวเองทั้งหมดครับ
อ๋อ
เขาจะ
ข้าวไม่เป็นเลยนะทอดไข่เจียวยังไม่อร่อยเลย
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าหมูยออุบล
หมูยออุบลครับ
น้องทอดกี่นาทีอ่ะ
ประมาณ 5-10 นาทีได้ครับ
อ๋อให้ดูมันให้ดูสีเหลืองๆโอ้
ครับ
นี่วันนี้พี่จะได้กินอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ได้กินครับไม่ได้กินครับจะมีเมนูพิเศษกว่านี้ครับสำหรับ
โอ้โห อ๋อเหรอโอเคโห
ครับ
นี่นะคนนี้เขาเป็นพ่อครัว ประจำเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุมโผอะ
จุมโพ่ครับ
จุมพ่อเออเรียกชื่อแบบจุมพ่ออ่ะ
เออจุมพ่อเรือเรือ
ถ้าบนเรือเขาเรียกจุมโพ่ครับ
จุมพ่อเรือรบอ๋อ
ครับ
เนี่ยแหละนะคนต้องทำอาหารอร่อยด้วยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ชิม กับข้าวบนเรือหลวงช้างกันครั้งแรกค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะสวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๋อนี่แผนกแพ็คกล่อง
อันนี
แผน้กแพ็คกล่อง
เป็นมื้อเที่ยงของนายทหารประจำเรือครับทหารประจำเรือ
อ๋อ
จะจัดเป็นข้าวกล่องเลยเพราะว่าสถานที่เราวันนี้ใช้รับแขกเยอะ
อ๋อ จะได้สะดวกสะดวก
ใช่ครับใช่ครับ
ทำเองกันหมด เออ
ตอนที่ดีป้าไทยต้องเข้าบ้านที่แรก
อันนี้เครื่องอะไรอะน้อง
อันนี้เครื่องตีแป้งครับ
ในน้องตอนนั้น
ตีแป้งอ๋อ
สำหรับทำขนม
ทำขนมทำขนม
อ๋อให้ทำขนมได้ด้วย
ครับ
ครับผม
ทำขนมอบแล้ว
มีเตาอบครับ
เคยลองยัง
เคยลองแล้วครับ
ตอนเดินเรือมาเหรอ
ราคากลับครับ
ตอนที่อยู่จีนนะ
อ๋อทำขนมอะไรอ่ะ
กล้วยหอมกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอมโอ้โห โอ้ดีเนาะ โอ้ยชั่งน้ำหนักยังเป็นของจีนเลยอ่ะอันนี้ชั่งน้ำหนักของเราเหรอ
ใช่ครับที่เรามาเขาให้มากับ
ชั่งน้ำหนักคน
ติดมากับเรือของ
เรือครับ
อ๋อ
จีนครับ
เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มากับเรือครับ
ตู้เย็นเนี่ย
อันนี้เป็นตู้แช่
อ๋อ นี่ค่ะขอเปิดโอ้โหเสบียงกลางเราอยู่ได้กี่วันถ้า
อันนี้จ่ายเสบียงอยู่ได้แค่2 วันครับ
ไม่แล้วถ้าเต็มอัตราศึกอะไรอะ
ถ้าเต็มก็แล้วแต่เรือเดินก็
ไปยาว อ๋อก็คือเอากะไปให้พอกับ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าถ้าเต็มเลยได้เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนเป็นเดือนปกติเราจะเก็บได้เป็นเดือนนะ
เพราะว่าห้อง แต่ว่าห้องแช่เรามีด้านล่างครับอันนี้เป็นเฉพาะของครัว
อ๋อมีด้านล่างด้วยอ๋อ
ห้องแช่ข้างล่างอีก4 ห้องครับ
เอ้ยอันนี้คือ
ภาชนะที่ใช้มื้อเที่ยงของ
เราเอามาจากของเรือของเราอ๋อโอเค อ๋อนี่มีตู้อบให้ด้วยตู้อบขนมปัง นี่อาการหุงข้าวบนเรือหลวงช้างโอ้โหหุงเป็นถาดๆแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
กี่นาทีเนาะ
45 นาที
ประมาณ50 นาทีได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวเครื่องมันก็จะเตือนเราใช่ไหม
มันก็เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูครับเดินไปดูแล้วเราก็กด
อ๋อ
stop ได้เลยครับ
อ๋อโอเคนี่นะคะ ว้าว กลิ่นหอมเลยอ่ะขอบคุณครับ นี่นะคะมี3ตู้ตู้หุง อ๋อโอเค หม้อต้ม เผื่อเขา แล้วอาหารกลางวันมื้อแรก ต้มยำไก่ เจ๊ลองชิมแล้วล่ะอร่อย
มีอะไรบ้างคะ เป็นไงคะ
อร่อยสิ อะไร รสชาติแบบว่าอร่อยเลยอ่ะไม่เผ็ดเกินไป
กับเขามีอะไรมั่งคะ
อันนี้มีปลากระพง3รส
อืม
มีผัดผักผัดเผ็ดต้มยำ
แม่
เดี๋ยวกินข้าวตามก่อน ข้าวนุ่ม ข้าวนุ่มได้ที่ รส ช้าง
เป็นไงล่ะ
อุตส่าห์ทำ
เอาไปคู่กัน ช้างเขียวช้างขาว
ช้างอะไร
ช้างเขียว